ตอนนี้ไปเวลาเวลาไม่พอเวลาน้อยโยมไม่เยี่ยมหลายวันแล้วไม่ค่อยได้พูดกันไม่ค่อยได้ถามเพราะว่าวัดประโพงมันแขกมากทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีโอกาสที่จะพูดโยมของใครพิธีญาโน,โน <laughs> ยองของกิตติยานูมาเยี่ยมจากปารีสมาเยี่ยมหลายวันไปพักอยู่วัดประพงสามคืนแล้วก็จะมาพักอยู่ที่วัดป่นานาชาติมีสามคืนอีกสองคืนก็จะไปกันนะฉะนั้นจึงเื้อโอกาสมาดีใจเท่าที่อุตสาพยายามมาเยี่ยมวัดหนองป่าพง แล้วก็มีโอกาสมาเยี่ยมลูกพะลูกชายด้วยอืมแต่ก็ดีใจแต่ก็ไม่มีอะไรจะฝากวัตถุจริงของอะไรคงอยู่ประรีตคงเยอะมากแล้วเยอะแยะแล้ววัตถุแต่ธรรมะรู้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ที่จะบำรุงจิตใจของเราให้สงบรับนี้ไม่ค่อยจะมี ที่จะมาไปสังเกตเหตุการณ์แล้วมีแต่เรื่องจะทําให้จิตเรายุ่งยากลาบากวุ่นวายตลอดการตลอดเวลาที่จะมาไปสังเกตเหตุการณ์แล้วรู้สึกว่าเมืองปาร,รีสที่อยู่นั้นจเจริญด้วยวัตถุหลายอย่างอเป็นกาม,มารมมีรูปมีเสียงมีกลิน่นมีรถมีโสดสปะธรรมารม เป็นที่ยั่วยวนของบุคคลที่ไม่รู้จักธรรมะให้มีความวุ่นวายมากฉะนั้นวัดนี้ขอฝากธรรมะซึ่งไปปฏิบัติอยู่กรุงปาร,รีสมื่อจากอาวัดหลวงปรพรงและวัดนานาชาติไปแล้วคือธรรมะธรรมะนี้ จะแปลไปเรืยดิเอาเลยนี่นะเอาเลยไม่สะดวกนะธรรมะนี้อ่าเป็นสภาวะอันหนึง่งซึ่งจะตัดปัญหาความยุ่งยากลำบากในใจของมนุษย์ทั้งหลายให้น้อยลงน้อยลงน้อยลงจนกว่ามันจะหมดไป สภาพอันนั้นเรียกว่าธรรมะ,ะที่นี่เราควรจะศึกษาเอาไปศึกษาประจำวันเอาศึกษาเอาธรรมะนี่ไปศึกษาประจำชีวิตเนี่ยไปไประจำวันเมื่อมีอารมณ์อันใดมากระทบกระทั่งเกิดขึ้นจะได้แก้ปัญหาจะได้เฉลยมัน แต่เพราะว่าปัญหานี้ทุกคนไม่หมายถึงแต่เมืองไทยเมืองนอกทุกแห่งถ้าคนไม่รู้จักแก้ปัญหาแล้วก็มีความทุกข์มีความเดือดร้อนเป็นธรรมดาฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วมีวนนทางที่จะแก้ไขมันคือปัญญา สร้างปัญญาอบรมปัญญาคือทำปัญญาให้เกิดขึ้นจากจิตใจของเราสำหรับข้อประพฤติปฏิบัตินั้นก็ไม่มีอะไรอื่นไกลที่อยู่ในตัวของเรานี่เองมีกายก,ายก,ายกายับใจคนเมืองนอกก็เหมือนกันคนเมืองไทยก็เหมือนกันมีกายกับใจเป็นคนวุ่นวาย เป็นผู้วุ่นวายเป็นผู้โงบประงับก็คือกายกับใจอไอความเป็นจริงนั้นไอใจของเรานั้นมันเป็นปกติอยู่เช่นว่าน้าฝนเปรียบเหมือนน้ำฝนมันเป็นน้ำที่สะอาดมันจะมีความใสบริสุทธิ์สะอาดเป็นปกติถ้าหากวัดเอาสีเขียว ใส่ข้าไปสีเหลืองใส่เข้าไปน้ำมันก็กลายเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีเขียวไปอันนี้ก่อมือนกันฉันนั้นจิตเรานี้ก่อมือนกันฉันนั้นเมื่อไปถูกอารมณ์ที่ชอบใจใจก็ดีใจก็สบายเมื่อถูกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจแล้วใจนั้นก็ไม่สบาย ใจนั่นก็ขุ่นมัวเหมือนกันกับน้ำที่ถูกสีเหลืองมันก็เหลืองไปถูกสีดำมันก็ดำไปถูกสีเขียวมันก็เขียวไปมันเปลี่ยนสีไปเรื่อยไอ้ความเป็นจริงนั้นน้ำทีมันเขียวมันเหลืองนั่นปกติของมันมันเป็นน้ำใสสะอาดคือน้ำฝนเป็นปกติของจิตจิตของเรานี้จิตของเรานี้กุมวันกันถันนั่น เป็นจิตที่ใสสะอาดเป็นจิตที่มีปกติไม่วุ่นวายที่มันจะวุ่นวายนั้นเพราะมันเป็นไปกับอารมณ์มันหลงอารมณ์คูดนั้เห็นชัดเดี๋ยวนี้ที่เรานั่งอยู่ในป่าที่มีความสงบนี่เหมือน,นกับใบไม้ใบไม้ถ้าไม่มีลมมาพัดมันก็นิ่งสงบระงับอยู่ ถ้ามีรมมาพัดไปมันก็ปวดแลงไปตามเรื่องของรมจิตใจนี้ก็เเมือนกันฉันนั้นถ้าอารมณ์มาถูกมันก็ปวดแปลงไปตามอารมณ์ยิ่งทาไม่รู้เรื่องของธรรมะแล้วยิ่งปล่อยไปตามอารมณ์ของเจ้าของเรื่อยไปอารมณ์สุขก็ปล่อยไปอารมณ์ทุกข์ก็ปล่อยไปวุ่นวายเรื่อยไปจนกว่าชาวมนุษย์ทั้งหลายเกิดเป็นโรคประสาท พ่อไม่รู้เรื่องอืมล่อยไปตามอารมณ์ไม่รู้จักตามรักษาจิตของเจ้าของเมื่อจิตของเรานี้เมื่อไม่ไม,ไม่เมื่อไม่มีใครตามรักษามันเมื่อไม่มีใครรักษามันก็เหมือนคนคนคนหนึ่งซึ่งปราศจากพ่อแม่ที่ดูแลก็เป็นคนอนาถาคนอนาถานั่นก็ขาดที่พึ่งคนขาดที่พึ่งก่อเป็นทุกข์จิตนี้สูมรันกันฉันนั้น ถ้าว่าขาดการอบร,รมบ่มนิสยัยทำความเห็นในถูกต้องแล้วจิตนี้ก็ลำบากมากฉันนั้นดฉะนั้น,ะะน,นการกระทำให้จิตสงบระงับนั้นในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าการกระทำกรรมฐานกรรมฐานนี้ฐานะมันเป็นที่ตัง้งกรรม,มะคือการงานที่เราจะต้องทำขึ้นในนี้ เช่นว่ากายเราเป็นส่วนหนึ่งกิตเหล่านี้ก็มีส่วนหนึงสองอย่างเท่านั้นเนี่ยกายนี้เป็นสภาวะธรรมเป็นรูปปรธรรมที่เรามองเห็นได้ด้วยตาของเราอนามธรรมานั้นเป็นสภาวะอันหนึง่งซึ่งไม่มีรูปมองเห็นด้วยตาไม่ได้แต่เป็นของมีอยู่ เมื่อรวมตามภาษาสามัญระดะกกายกับใจกายมองเห็นได้โดยตาเนื้อจิตมองเห็นโดยตาในคือตาใจมีอยู่สองอย่างเท่านี้มันบุญวายกันนี้ฉะนั้นการฝึกจิตที่จะฝากโยมในวันนี้ก็คือเรื่องกรรมฐานนี่เองที่จะฝากให้ไปฝึกจิตเอาจิตนี้พิจรารณาายอืม เอาจิตนี้พิจารณาได้จาตาิตนี้คืออะไรจิตนี้มันก็ไม่คืออะไรมันถูกสมมุติว่าคือความรู้สึกผู้ที่รู้สึกรับอารมณ์ผู้ที่รับรู้อารมณ์ทั้งหลายในที่นี้เรียกว่าจิตใครเป็นคนรับรู้คนนั่นถูกเขาเรียกว่าจิตรับรู้อารมณ์อารมณ์ที่สุขบ้างอารมณ์ทุกบ้าง อารมณ์ดีใจบ้างอารมณ์เสียใจบ้างใครเป็นภาระที่จะรับรู้อารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ทันเรียว่าจิตแต่ปัจจุบันนี้จิตก็ยังมีเช่นอาตมาพูดในความอยู่เดี๋ยวนี้จิตก็รับรู้ว่าพูดอย่างไรมันเข้าไปทางหูจะรู้ว่าพูดอย่างไรเป็นอย่างไรก็รู้จักอย่างนั่นอยู่ผู้รับรู้อันนี้เรียกว่าจิต จิตนี้ไม่มีตัวจิตน่ไม่มีตนจิตนี้ไม่มีรูปจิตนี้เป็นผู้รับรู้อารมณ์เท่านั้ะไม่ใช่อื่นนี่เรียกว่าจิตจิตตัวนี้เนี่ยถ้าเราสั่งสอนจิตอันนี้ให้มีความเห็นที่ถูกต้องดีแล้วจิตนี้ก็จะไม่มีปัญหาจิตนี้ก็จะสบายจิตมันก็เป็นจิตอารมณ์มันก็เป็นอารมณ์ อารมณ์ไม่เป็นจิตจิตไม่เป็นอารมณ์ที่เราจะมาพิจารณาจิตกับอารมณ์นี้ให้เห็นชัดอยู่ในจิตของเจ้าของนี้แล้ว่ะจิตเป็นผู้รับรู้อารมณ์ที่จอนต่อมาสองอย่างนี้มากระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกทางจิตดีบังชั่วบังร้อนบังเย็นบังสารพัดอย่าง ทีนี้เมื่อเรามีปัญญาแก้ไขปัญหาทั้งหลายเหล่านี้นก่อนทจิตของเราให้ยุ่งการจะทําจิตให้เป็นรากฐาน,นาก็บคือธรรมฐานลมหายใจเข้าออกเป็นรากฐานเรียกว่าอนาปานสติอนาปานสตินี้คือลมลมหายใจเข้าลมหายใจออกอืม เรียกว่าอรมณ์อนาปานสติทีนี่จะยกอารมณ์นี้เป็นกรรมฐานเป็นอารมณ์ให้รู้จักให้รู้จักการกระทำกรรมฐานเพราะว่าอย่างอื่นมากมายหลายอย่างมันก็ยากลำบากอารมณ์นี้ดีกว่าเพราะว่าอารมณ์นี้เป็นมงกุฎกรรมฐานสั่งเสียข้งยึดจำบันมาแล้วเรานั่งสมาธิ ตอนเรามีโอกาสดีเดีวเราไปนั่งสมาธิกำหนดเอามือขวาทับมือซ้ายขาขวาทับขาซ้ายจะตั้งกายให้มันตรงแล้วขนึกในจิตของเราว่าบัดนี้เราจะวางภาระทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดไปไม่เอาอะไรมาเป็นเครื่องกังวลปล่อยจะมีภระอะไรมากมายก็ปล่อยทิ้งในเวลานั้นสอนจิต ของเจ้าของว่าบัดนี้เราจะกำหนดตามรมอันนี้ให้มีความรู้สึกอยู่แต่รมอย่างเดียวนี้แล้วก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกการกำหนดรมหายใจนั้นอย่าให้มันยาวอย่อย่าให้มันสั้นอย่าให้มันค่อยอย่าให้มันแรงให้มันพอดีพอดีสติคือความระลึกได้ ัมปัดสัญญาคือความรู้ตัวอันเกิดขึ้นจากจิตนั่นแหละให้รู้ว่ารมออกให้รู้ว่าลมเข้าสบายไม่ต้องนึกอะไรไม่ต้องคิดไปโน,น้นไม่ต้องคิดไปนี้ในเวลาปัจจุบันนี้เรามีความรู้สึกว่าบัดนี้เรามีหน้าที่ที่จะกำหนดลมเข้าออกอย่างเดียวไม่มีที่หน้าที่จะคิดไปอย่างอื่นในปัจจุบันนี้แต่ก็กำหนดลมหายใจออก เดี๋ยวไปหายใจเข้ากำหนดสติความระลึกไดต้ตามกันไปจาปัญญาความรู้ตัวบาดนี้เรามีลมหายใจอยู่เมื่อลมเข้าไปครั้งแรกต้นลมอยู่ปลายจมูกนี้กลางลมอยู่หัวใจคือหัวใจปลายลมอยู่สะดือนี่เมื่อหายใจออกมาต้นลมอยู่สะดือกลางลมอยู่หัวใจปลายลมอยู่จมูก เมื่อลมหันใจเข้าไปต้นลมอยู่ปลายจมูกกลางลมอยู่ยหัยมีปลายลมอยู่สะดืออย่างนี้ให้รู้สึกอย่างนี้ต้นลมหนึ่งจมูกสองหัไทยสามสะดือแล้วก็หนึ่งสะดือสองหัไทจสามจมูกกำหนดสามการนี้ หายความกังวลทุกอย่างไม่ต้องคิดเรื่องอื่นใดกำหนดลงนั่งกำหนดต่อไปให้รู้จักต้นดมกลางดมปลายดมต้นดมกลางดมปลายดมกำหนดบางทีจิตใจของเรานั้นมันจะวิตกขึ้นมาอย่างอื่นคือยกเรื่องเราในต่างๆขึ้นมาเป็นตัวยกลมนี่ขึ้นมาเป็นอารมณ์ อ่ะจิตนั้นมันก็จะเป็นวิจาร์ณคือการพินิจพิจารณาทุกครีไปตามอารมณ์อยู่ือเรื่อยไปทําอย่างนี้เรื่อยไปจนตลอดการตลอดเวลาต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จักปลายลมก็รู้จักสม่ำเสมอแล้วตอนนั้นไปจิตของเรานั้นจะมีความรู้สึกต้นลมกลางลม รายรวมอยู่ตลอดเวลาเมื่อทำไปทำไปเ่น,นี้จิตมู้ตุตาควรแก่การงานกายก็เป็นมู้ตุตาควรแก่การงานคือการขบเมื่อยทั้งหลายนี่มันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆไปกายมันก็จะเบาขึ้นจิตมันงกระรวมเข้ารวมหายใจกรละเอียดเข้าน้อยลงน้อยลงสติคือความระลึกได้ ัมปชจัญญาคือความรู้ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มก้อนอยู่กับจิตนี้เองเราทำแบบนี้ไปต่อไปเรื่อยไปจนวกว่าจิตนี้มันจะสงบระงับลงเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งคือจิตนี้มันจะฟักไฟอยู่กับลมนี้มันไม่แยกไปที่อื่นสบายไม่วุ่นวายต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จักปลายลมก็รู้จัก เมื่อรู้จักเช่น,นี้เราก็กำหนดอยู่เสมอเมื่อจิตสงบระงับแล้วเราจะรู้อยู่แต่ปลายลมต้นลมนี่ก็ได้ไม่ต้องตามลงไปเอาแต่ปลายจมูกเรามันออกเดี๋ยวมันเข้ามันออก,ก,ม,ม,ออกมันก็ไม่ต้องตามมาันลงไปก็ได้เมื่อจิตสงบระงับแล้วอันนี้เรียกว่าทำจิตของเราในจนจิตของเราสบายสงบความสงบของจิตเกิดขึ้นเนี่ย ให้หยุดจิตนี้เดียวหยุดอยู่กับอารมณ์หนึ่งจิตเป็นหนึ่งจิตอยู่กับอารมณ์อันเดียวกรวมหายใจเข้าออกตลอดไปนี่การกระทําจิตเช่นนี้เดียว่าทําจิตให้สงบแล้วทําจิตให้เกิดปัญญาอันนี้เรียกว่าเป็นเบื้องต้นเป็นรากฐานตองการฐานอันนี้ให้พยายามทําทุกวันทุกวันจะอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ในบ้านก็ได้อยู่ในรถก็ได้อยู่ในเรือก็ได้จะนั่งอยู่ก็ได้จะนอนอยู่ก็ได้ให้เรามีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ตลอดการตลอดเวลาอันนี้เรียกว่าการภาวนาการภาวนานี้เอ,อมีหลายประการเหมือนกันในอริยาบททั้งสี่มดเลยไม่ใช่ว่าจะนั่งอย่างเดียวจะยืนอยู่ก็ได้จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้ ขอแต่ว่าเรามีสติกำหนดอยู่เสมอเลยว่าวัดนี้จิตใจเราอยู่ลักษณะอย่างไรมีอารมณ์อะไรเป็นอยู่จิตเป็นสุขไหมจิตเป็นทุกข์ไหมจิตวุ่นวายไหมจิตสงบไหมให้เรารู้เห็นอยู่อย่างนี้นี่หมายความว่าให้รู้จากความผิดชอบในเรื่องจิตของเราอยู่ตลอดการตลอดเวลา นี่เรียกว่าการทําจิตของเราให้สงบเมื่อจิตสงบแล้วนะปัญญามันจะเกิดปัญญามันจะรู้ปัญญามันจะเห็นอืมเมื่อจิตสงบแล้วเอาจิตที่มันสงบนี้พิจรารณาพิจรารณาหรือพิจรารณากรรมฐานคือร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะลงไป้าปลายเท้า ตั้งแต่ปลายเท้าเป็นมหาตีสะเอาจิตที่สงบเรยพิจารณากลับไปกลับมาอยู่ด้วยให้เห็นเีสาโลมาณขาตันตาตาจัจจเป็นกรรมฐานนี้ว่าให้เห็นว่ารูปร่างกายทั้งหลายนี้มีดินแล้วมีน้ำแล้วก็มีไฟแล้วก็มีลมกลุ่มทั้งสี่กลุ่มนี้ทันเรียกว่ากรรมฐาน เรียกว่ากรรมฐานเรียกว่าธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดมมาประชุมกันเข้าเรียกว่ามนุษย์เรียกว่าจัตพระบรมศาสดาตัสสอนว่าอัน,นิจจัก่าเตธาตนะุนั้นคือดินอวัยวะร่างกายเรานี่สิ่งที่เคลื่อนแข็งทั้งหลายมันเป็นดินเป็นธาตุดินสิ่งที่มันเหลวไหลเวียนไปอยู่ในร่างกายเรานี่ยจะนิว่าธาตุนะ ลมพัดขึ้นเบังบนลงเรื่องต่ำนี้ท่านปริวัติธาาดลมความร้อนอบอุ่นในร่างกายทั้งหมดนี้ก็ท่านเรียกว่า์าาไฟที่มี่คนคนหนึ่งเมื่อแยกออกแล้วก็มีสี่ประการเท่านั้นคือมีดินมีน้ำมีไฟมีลมสัตว์ไม่มีมนุษย์ไม่มีอะไรไม่มีไทยไม่มีฝรังไม่มีเขมีไม่มี ยวนไม่มีเล่าไม่มีไม่มีใครมีดินมีน้ํามีไฟมีลมเท่านี้เป็นอยู่ที่นี่ริงสมมุติว่าเป็นบุคคลเป็นสัตว์ขึ้นมาในความเป็นจริงว่าเหรนสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แบบไม่มีอะไรถ้าดินก็ดีน้ําก็ดีไฟก็ดีลมก็เรียก,กว่ามนุษย์นี้เ,เป็นกอบไปด้วยอนิจจงทุกขังอนัตตา คือเป็นของแม่แน่ยืนเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของแม่แนนอนเป็นของหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ชะนี้ไม่ยังยืนอยู่กับที่แม้แต่ว่าไอ้ร่างกายของเราก็ไม่ไม่แน่ไม่ใน,ในอนเคลื่อนไหวไปมาอยู่เสมอเลยกีเดียวเปลี่ยนไปขมก็เปลี่ยนไปขนก็เปลี่ยนไปนังก็เปลี่ยนไปสารพัดอย่างมันเปลี่ยนไปหมด ถึงแม้ว่าจิตใจของเรานี่กูมนปันญอมันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาสารพัดอย่างเต็มันจะคิดไปบางทีคิดขาดตัวตายกันได้บางทีคิดสุขก็ได้บางทีคิดทุกข์ก็ได้สารพัดอย่างอันนี้ก็ไม่แน่นอนถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไปเชื่อจิตของเราดวงเดียวนี้มันก็โกหกเราเรื่อยไปเป็นเป็นทุกข์บั่งเป็นสุขบังเลับซับซ้อนกันไป นี่แต่จิตนี่มันเป็นของไม่แน่นอนกายนี่ก็เป็นของไม่แน่นอนรวมแล้วเป็นอนิจจังรวมแล้วเป็นทุกขังรวมแล้วเป็นอนัตตาสิ่งทั้งหลายนี่สระบรม,มรูของเราท่านจึงว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเดียวว่าธาตุคือดินน้ำไฟลมกันันเองอันนี้เรื่องการพิจารณาเอาจิตมาพิจารณาเห็นชัดลงไปเสียแล้ว เมื่อมาเรีนธาตุงไปแล้วอุปทานที่ถอนว่าเราสวยบ้างเรางามบ้างเราดีบ้างเราชั่วบ้างเราทุกบ้างเรามีบ้างเราอะไรอะไรบ้างหลายหลายอย่างนี่มันก็ถอนไปถอนไปเห็นสภาวะอันเดียวกันเห็นมนุษย์จัดทางหลายเป็นอันเดียวกันเห็นไทยเป็นอันเดียวกันกับฝรั่งเห็นฝรั่งเป็นเดียนเดียวกันกับไทยสารพัดอย่าง มันเป็นธาตุเท่านั้นคือเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมเมืม่อคิดแล้เห็นเช่นนี้มันก็ถอนอุปทานความยึดมัน่นความถือมัน่นออกจากจิตใจของเจ้าของเมื่อพินาเห็นอนิจจังัวขังาอาสาหลายตัวเราก็ไม่มีสัตว์ไม่มีแล้วมันก็น่าสังเวชถอนอุปทานออกแล้วถอนอุปทานออก ไม่ก็ประยุดว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขาสารพัดอย่างอจิตใจเห็นเช่นนี้มกิดที่ปีธาความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดคือเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นนาตาแล้วจิตใจเราเคยหยุดจิตใจเราเป็นธรรมะลาคะก็ดีโทสักก็ดีโมหะก็ดี มันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกทีทุกทีทุกทีทกทผลสุดเลาอแล้วจะทำคือจิตนี้เป็นอยู่เท่านั้นอันนี้เรียกว่าการทำกรรมฐานฉระนั้นนี้จึงจะขอฝากโยมเอาไปพิจารณาเอาไปศึกษา,าประจําวันประจําชีวิตของโยมแม่มารับธรรมะโอวาทคําสั่งสอนไปจากมาจากวัดน้องประพงษ์ หรือวัฒนาชาติแล้วอันนี้เป็นมรรกถกทอดนี่ระโยมมาคราวนี้นะพระทั้งหมดทางพระลูกชายดนะ้วยทางพระอาจารย์ทางหลายด้วยแล้วขาเอาธรรมะน,นี้ฝากเอาไปพินาใจเราก็จะสบายต่อไปนี่ใจจะไม่วุ่นวายใจก็ส,บกสบงบสงบกายวุ่นวายก็ช่างมันใจไม่วุ่นวายเขาวุ่นวายในโลกเราไม่วุ่นวาย ถึงแม้่ความวุ่นวายอยู่ในเมืองนอกมากเราก็ไม่ต้องวุ่นวายราะจิตเราเห็นแล้วเป็นธรรมแล้วอันนี้เป็นหนทางที่ดีที่ถูกต้องมิฉะนั้นจงจำเอาไปพินิจพิจาร,รณาออขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดสับะไครเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆสาธุ